ครับ สวัสดีครับ ดินน้ำลมไฟ นาไร่สวนผสมผสานนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ เวลาขณะนี้ก็ เจ็ดโมงกับอีก ยี่สิบ นาทีนะครับ ฝนนะครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ <coughs> วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตกตั้งแต่เวลาประมาณ ตีหนึ่งนะครับ ตั้งแต่เมื่อวันของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ จนถึงวันนี้นะครับ <coughs> วันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันอาทิตย์นะครับ สอง ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้ก็ อีก ก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็จะ สามสิบ ชั่วโมงแล้วนะครับ นี่ฮะ ตกไม่หยุดเลยนะครับ ตกพรำๆอย่างนี้นะครับ สภาพนะครับ นี่นะครับ น้ำนะครับ เจิงนะครับ นี่นะครับ น้ำเจิงนะครับ น้ำเจิงนอง น้ำเจิงนองเลยนะครับ บ่อนะครับ บ่อเล็กขนาดนั้นก็ แหนก็ปริ่มขึ้นก็เห็นคันคันอยู่หน่อยนะครับ ส่วนบ่อที่ตรงนี้นะครับ ตรงนั้นนะมันก็เซาะตลิ่งพังตรงนั้นนะครับ ก็จะถึงต้นไผ่นั่นละ เต็มหมดเลยครับ เต็มเลยนะครับนี่ เต็มเจิงนองเลยนะฮะ ปลาหมอเวียดนามนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนะครับ น่าจะ ออกไปตามสภาพนี้แล้วครับเนี่ยนะครับ ออกไปตามสภาพนี้แล้ว แล้วก็มีต้น มะละกอนะครับ แขกดำ นะสองต้นนู้นนะครับ ตรงที่ เจ้านินเดินไปนะครับ ล้มนะครับนั่นล้ม ส่วน <coughs> กระชังบกก็ น้ำก็หล่นล้นได้ตามที่เห็น ปิ่มเต็มเลยนะครับ เดินไปไม่ได้เพราะมันจะเป็นหล่มนะครับ นี่นะครับ สภาพของ <coughs> ฝนยามไม่ตกก็ เล่นเอาต้นไม้ นะครับ ตกช่วงตั้งแต่วันอาสาฬหะวันนี้ก็คือเป็นวันเข้าพรรษานะครับ ตั้งแต่วันอาสาฬหบูชานะครับนะครับเนี่ย เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนนานะครับ นี่ครับ ที่ไม่มีน้ำแห้งกักดินนะครับ ก็ เจิ่งนองไปด้วยน้ำแต่นาก็โอเคนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำอย่างนี้เราก็สามารถจะ ให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยได้นะครับ ให้น้ำมันมีอยู่ขนาดนี้ให้เยอะนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ ทำการตัดทำอะไรต่ออะไรนะครับ นี่ทุ่งนานะครับ แปลงนู้นก็น้ำเจิ่งหมดนะครับ น้ำเจิ่งทางนู้นนะสองแปลง ดูด้วยตานะเห็นแต่ไม่ได้เดินไปนะครับ ก็เจิ่งอย่างที่เห็นเนี่ย แต่ส่วนตรงนี้นาที่เป็น แปลงของ ข้าวกล่ำนะครับ ว่าตรงนี้จะสูงก็เลย ไม่นั่น ไอ้ส่วนตรงนั้นนะครับ เจิ่งแต่นาก็ได้น้ำอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ถึงเวลาจะต้อง มีน้ำแล้วก็จะต้องให้ปุ๋ยกันแล้วนะครับ ให้ปุ๋ยแล้ว นะส่วน นี่นะคะนาขึ้นได้ ตรงนี้นะครับ <coughs> ระหว่างตรงนี้ที่มีต้นไผ่ น้ำขึ้นนั่นนะนะ ถล่มไปอีกแล้วครับนั่น รอยตรงนั้นนะฮะ ต้นไผ่จะลงไหมเนาะเนี่ยนะครับ ไผ่กำลังสวยเลยนะครับ นี่ ปลาในนี้นะครับ <laughs> ปลาหมอเวียดนามนะครับ ร้อยยี่สิบนะฮะ ก็ วิ่งเล่นอยู่ในแถวที่มันสามารถที่จะไปได้นะครับ ต้องดูนะครับว่าฝนจะตกเห็นได้ทั้งว่าอุตุว่าจะตกประมาณสักสามวันว่าอย่างนั้นนะครับ อือหือนะครับ เป็นอัน ตรงนั้น ที่ พังๆก็ดูว่าจะน่ากลัวสักนิดนึงนะกลัว ต้นไผ่จะลงกำลังสวยนะครับ แต่ก็จะทำยังไงได้ล่ะครับ เวลาอันนี้ดินทรายนะฮะเวลาฝนตกโอ้โห เดินไปไหนยุ่ยหมดเวลา ฝนไม่ตกนะครับ หน้าดินนี่แข็งปากนะแข็งประมาณสิบยี่สิบเซนนะฮะ ตอนนี้ สวนกล้วยแล้วนะครับ ฝรั่งนะครับ แหนแดงอสอล่าไมโครฟิล่านะครับ อืม ลอย เต็มเลยนะครับ <laughs> นี่แหละฮะ <coughs> ชีวิตเกษตรกรนะครับ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับ ทุกท่าน อย่าไม่มีฝนนะฮะ ก็เอาเมื่อไหร่จะตก พอตกปั๊บก็เกินความต้องการนะครับนี่คือชาวสวนนะฮะ ส่วนชาวนา ตกก็ถือว่า ดีใจนะครับอย่างนี้นะครับ ก็ มันก็มีทั้งผลบวกผลลบนะฮะแต่ละคน แต่คนแต่บางคนนะฮะทำทั้งหมด ผสมผสานนี่ ถ้าพื้นที่ไม่สูงนะครับ ก็ต้องหาเงินนุ่นป่าไปบุยบุยอยู่แถวนู้นแล้วครับ ก็ต้องหาเงินมาถมที่ดินรถหนึ่งก็ สองร้อยสามร้อยถ้าถมขนาดนี้ก็ขี่รถเข้าไปนะครับวันละกี่ตังค์นะฮะ ก็คิดดูนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ นี่นะฮะก็ดูเอานะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ จะจะคิดว่ามันลำบากหรือไม่ แต่ว่าถ้าถ้าตกแล้วท่วมไม่นานถ้าไม่ไม่ท่วมเป็น อาทิตย์สองอาทิตย์ก็โอกาสรอดครับ เพราะว่าขณะนี้พอดูแล้วก็ความชุ่มชื่นมันก็ขึ้นมานะครับ ก็เราก็ไม่เดินลงไปรัดนะครับเพราะว่า จะไปทำให้ระบบรากหรืออะไรต่ออะไรมันเสียหายก็ต้องนี่นะครับ ส่วน คนพวกชาวที่เลี้ยงปลานะฮะ ที่เลี้ยงปลาถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้าปลาขนาดนี้ถ้าเป็น ธุรกิจแบบใหญ่ๆนะร้องไห้เลยครับ แต่ของเราก็ หนึ่งร้อยยี่สิบตัวนะฮะก็ ประคบประหงมมาหนึ่งเดือน นะครับหนึ่งเดือนก็โตแล้วนะครับ <coughs> โตก็ได้ประมาณ สองนิ้ว สองนิ้วกว่าๆแล้วนะฮะปลาหมอนั่นนะฮะ แต่ตรงนู้นสิครับ ก็ภาวนาก็อย่าให้มันพังลงไปอีกเลยนะครับ นะครับนี่ อืม นู่นนะครับเจ้านิน ลงไปลุยทุ่งนาแล้ว เออเอาว่ากันไปนะครับนู่นนะครับทางนู้นน้ำเจิง นาแล้วก็ถ้าได้อย่างนี้ก็ก็โอเคนะครับก็จะได้ ก็ดีฮะถ้านาเป็นน้ำอย่างนี้นะครับเป็นนาหวานฮะ นาหวานแห้งครับนาหวานแห้ง ให้มีน้ำได้ขังอย่างนี้บ้างเราก็จะได้เริ่ม ให้ปุ๋ยนะครับ มันแล้งมา เราเริ่มทำตั้งแต่ประมาณต้นเดือนมิถุนากรกฎา มาตกปลายเดือนช่วง วันอาสาฬหะและวันเข้าพรรษา แล้วก็จะอันนั้นดูท้องฟ้านะฮะฉ่ำเลยนะฮะยังฉ่ำอยู่นะครับเนี่ย ท้องฟ้าโดยทั่วๆไปยังฉ่ำเลยนะครับเนี่ย อ่าทางอุตุว่า เข้าพายุเข้านะครับ <coughs> แต่สวนนะฮะ สวนเรานะครับ ก็ ว่ากันไปตามนะฮะ นะครับล้มนะครับ สองต้นนะครับมะละกอแขก ดำ ปลูกมาก็ เริ่มจะออกดอกออกผลแล้วก็อย่างนี้แล้วครับ ประสบการณ์นะครับแล้วก็เป็นช่วงของ โรคระบาดแพร่กระจายนะครับ ทั้งระบาดทั้งแพร่กระจายนะครับ โควิด สิบเก้า นะฮะ นะฮะ จากหนังฝรั่งนะฮะโคโรนานะครับ ก็กลับกลายมาเป็นเรื่องจริงนะฮะ เรื่องสมัยที่ฝรั่งสร้างเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องเล็กๆน้อยๆที่ หากันนะครับ ก็กลายมาเป็นพวกคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์หมดนะฮะ นี่นะครับเราก็ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องชาวสวนเราดีกว่านะนี่นะครับ ก็ ว่ากันต่อไปนะครับ ฟ้าฉ่ำเลยนะครับนี่ข้างบน นี่นะครับ อันนี้นะครับก็นา นา นาแปลงนี้ลงลงข้าวเหนียวนะครับธัญสลินนะครับ ทางนี้จะจะเป็นทางสูงหน่อยก็ น้ำ ไม่น้ำก็ไม่มาขังนะครับแต่ว่าฝนตกก็ดูเขียวชอุ่ม นะครับ ไอ้เขียวจัดๆนั้นไม่ใช่ข้าวนะครับข้าวผสมกับต้นหญ้าส่วนมากจะเป็นหญ้าเยอะนะครับ นู่นก็จะมีน้ำขังนะครับจุดตรงนู้นนะครับ นะครับ ที่น้ำขัง นะฮะ นี่อีกแปลงนึงครับก็ แปลงนี้จะเป็นที่ลุ่มสักนิดหนึ่ง โดยปริมาณน้ำจะเต็ม ก็ถือว่าแปลงนี้ก็น้ำขึ้นอยู่ สัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดีสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยฮะเนี่ยนะครับก็จะมีโคกหน่อยหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำนะครับ น้ำ ริมตรงนู้นก็น้ำเจิ่งนะครับ เจิ่งนองนะครับ <coughs> มีสองแปลงนะครับที่เห็นไกลๆตอนที่ถ่ายวิดีโอชุดที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ส่วนนะอันนี้ข้าวก่ำนะครับนี่ตรงนี้ นะฮะ <laughs> ริมยอดนะครับไม่เป็นไรนะครับถ้าอย่างนี้ถ้าไม่เกิน อาทิตย์นะครับไม่มีลงไปย่ำมันก็ยังไม่เป็นไรต้องรอให้ฟื้นตัวก่อนนะครับเพิ่งจะให้ปุ๋ยได้ นะ <coughs> ครับนี่ เพราะใบแดงแล้วก็นี่คือหญ้าแดงๆนี่คือหญ้านะครับ เขียวๆนั่นก็หญ้านะสูงนะครับเนี่ย อืม นะครับ นี่นี่นะครับนี่ ตก ประมาณสามสิบชั่วโมงครับ ยี่สิบสี่ อ่าจากตีหนึ่งมาก็ยี่สิบสี่มานี่ก็อีกประมาณสักหกชั่วโมง ก็สามสิบ แล้วเขาเห็นว่าจะตกอีกนะครับ สามวัน นู่นนะครับ เมฆท้องฟ้านะครับ ชุ่มฉ่ำไปเลยนะฮะในนี่ครับ โน่น ทางนู้นก็คือ สวนนะครับก็ถ่ายวิดีโอ ชุดแรกนะครับ อันนี้ก็คือบ่อที่เรา เลี้ยงปลาฮะ ปลานิล ปลานิลนะครับ ที่ปล่อยลงไปประมาณ สองพันห้าร้อย ตัวนะครับ ก็ยกสะดุ้งขึ้นมาชุดหนึ่งก็ได้ประมาณเอามาประมาณร้อยกว่าตัวแล้วนะครับแน่นฮะบ่อมันเล็ก จากฝนตกนะครับ ประมาณสามสิบชั่วโมงมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ น้ำนะฮะปริ่มนะครับเกือบถึงคันบ่อนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ ตีสักประมาณสิบเมตรหนึ่งก็คันบ่อพอดี ที่เห็นน้ำไหลนั่นนะครับ น้ำไหลนั่นนะครับ อันนั้นคือ ไหลมาจากบ่อ ข้างในนะครับคือที่เราทำธนาคารน้ำใต้ดิน นะครับไว้เมื่อสองปีนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ นี่อีกแห่งหนึ่งนะครับ น้ำที่มันไหลจากหลังคาบ้านนะครับลงมามาอยู่ที่นั่นเราก็ทำธนาคารใต้ดินแล้วก็ น้ำมันก็มีส่วนหนึ่งที่ซึมถ้ายังซึมไม่ทันก็จะแล้วผมก็จะเอาท่อเนี่ยนะครับต่อให้ออกมาเข้าสู่บ่อนะครับ ดังที่เห็นนะครับเนี่ยนะครับ จากธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ที่ท่านหลวงพ่อสมานสิริปัญโยนะครับ ท่านได้เป็นเจ้าของโครงการใหญ่นะครับที่ คิดขึ้นมานะครับผมก็เอามาทำตามที่ท่านนะครับนี่ นี่นะครับ จาก แอ่งน้ำที่ไหลจากหลังคาหรือบริเวณที่สูงไหลลงมาที่แอ่งน้ำแล้วก็จะขุดนะครับ ช่วงนั้นช่วงกำลังทำแรกๆนะครับของ การทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับก็ <coughs> สิ่งที่เราเห็นนี่ก็คือ ส่วนน้ำที่ ไอ้ตรงนี้ผมก็จะทำให้มันเหนือบ่อขึ้นมาตรงปากบ่อนะครับ คือลงจากปากปากบ่อตรงธนาคารน้ำใต้ดินลงไปประมาณสักห้าหกสิบห้าสิบเซนนะครับ อ่าบ่อผมก็จะลึก บ่อธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยนะครับก็จะลึกประมาณ อ่า สองเมตรนะฮะ ส่วนที่นั่นก็จะซึมลงไปข้างล่าง อ่าซึมแล้วก็แพร่คือการแพร่กระจายลักษณะเหมือนออสโมซิสนะครับ และส่วนที่ น้ำมันมากๆเนี่ยนะครับจาก มันอยู่เต็มบ่อนะครับมันก็จะลง ลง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 มาที่เห็นเนี่ยฮะผมจะต่อท่อออกมาเนี่ยก็จะได้น้ำส่วนหนึ่งเข้าบ่อเลี้ยงปลานะครับ สิ่งที่เห็นนี่คือ นะครับ น้ำที่ไหลไปจากโน้นคือจากธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ นี่ครับนี่ นะฮะนี่ เมื่อกี้นี้ที่ผมเดินไปตรงเนี่ยตรงที่น้ำไหลตรงนี้นะฮะ ปลาช่อนนะครับ <laughs> มันขึ้นมาผมว่าเอ๊ะอะไร ผมว่าเดินจะไปจับ มันเห็นปุ๊บตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงบ่อไปเลยครับตัวใหญ่มากครับ อ่าใหญ่ก็ อ่าขนาดไหนดีอะ เปรียบเทียบนะฮะ เท่าแขนผมเนี่ยนะครับ <laughs> ใหญ่กว่าแขนผมหน่อย อันนี้ก็คือสวนนะครับ สวน นี่น้ำเจิ่งนะครับ อันนี้ก็ ดินนะครับน้ำไหลจากถนนนะครับเนี่ย นะครับน้ำไหลจากถนน จากนี้อันนั้นก็ลงของเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยจากถนนนะครับน้ำบนจากถนน ทางสัญจรก็ไหลนะฮะ ลงนี่เข้านี่นะครับ เห็นชัดๆครับ ก็หาทางแก้ไขกันต่อไปนะครับ นี่ทางเข้าสวนนะครับทางเข้าสวน โซลาร์เซลล์ต่างๆนะอาศัยพลังงานแสงอาทิตย์ตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็พอฝนหยุดฝนอะไรก็ได้ตัดหญ้ากันนะครับคราวนี้นะครับ นี่นะครับทางสัญจรเข้านี่ทางเข้าสวน ไม้เมื่อลอยนะครับนี่ ยังทำไม่เสร็จ ดีครับก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เสา ตั้งไว้ที่ทำป้าย นะครับ นี่ไม้แดงนะครับ นี่นะครับ บ่อเลี้ยงปลาก็ ปิ่มเลยนะครับ โซลาร์เซลล์ สำหรับ ปั๊มน้ำดูน้ำจาก เจาะบาดาลนะครับลงบ่อนะครับยามเวลาหน้าแล้งนะครับ หน้าฝนตอนนี้เมื่อกี้ไปดูมันก็ไม่ทำงานเพราะมันเป็น พี แอล เพราะว่า แสงแดดมีไม่พอนะครับ อันนี้ก็ ภายในบ้านนะครับภายในรั้ว ที่ปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับนี่ นี่ครับ มีมะม่วง มีลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ นี่นะครับคือน้ำตรงนี้เป็นแอ่ง นะครับที่น้ำไหลจากหลังคาลงมา ก็จะมานี่นะครับ นั่น ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับที่เห็น ท่อไฟฟ้าขึ้นน้ำก็จะไหลลงบ่อที่เห็นดังเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงเพราะว่าที่มันไหลไม่ทัน น้ำมาเยอะนะครับเดี๋ยวก็จะยุบนะครับภายในไม่เกินสิบนาทีนะฮะ ถ้าฝนตกอย่างนี้ก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันก็ตกลงมาก็ไหลแต่ว่า มันก็ทำมาสองปีแล้วนะครับ ทางด้านหน้า มีใบบงใบไม้ไปปกคลุมก็จะไหลช้าก็ ยังดีกว่าให้มันเจิ่งนองอยู่เป็น อาทิตย์หรือเป็นเดือนนะครับว่าอันนี้ก็ประมาณไม่เกินวันฮะประมาณ ถ้าตกอย่างนี้นะครับก็ไหลลงไปเรื่อยๆที่ผมเคยตั้งข้อ สังเกตก็ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็ยุบนะครับ เพราะช่วงนี้มันก็จะตันนั่นต้นเงาะนะ โตแล้วก็ระบบรากไม่รู้เป็นยังไงนะครับก็เลย ดินที่นี่เป็นดินทราย ชุดที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ได้มาอยู่ก็มาปรับปรุงนะฮะเนี่ยกล้วยก็โตขึ้น เดี๋ยวก็เราปรับปรุงให้ต้นไม้มันนั่นขึ้นนะครับ นี่ อันนี้ก็มายงชิดมะปรางนะครับ นั่นนั่นบ่อนะครับธนาคารน้ำใต้ดินนะครับนี่ นั่น เขียวใหญ่นะครับ ดอกจานนะฮะ ม่วง นี่ครับ บริเวณนะครับ นี่ก็อีกอันนึงนะครับธนาคารน้ำใต้ดิน น้ำไหลมาที่ลงไปซีกทางด้านนี้นะครับ อืม นี่บริเวณกล้วย นะครับ ต้นชะมวงนะครับต้นชะมวง มีอาคารสำหรับ วัสดุการเกษตรนะครับ ที่เครื่องมือต่างๆน้ำมงน้ำหมักนะครับ อันนี้ก็ทำค้างของ เสารถแล้วก็ต้นไม้พวก พืชผักที่ทำขึ้นไปนะเพื่อขึ้นไปค้าง เป็นร่มเงานะครับในค้างก็ รอให้เราก็ต้องไปช่วยมันขึ้นไปนู่นด้วยนะครับก็มาจากทางนู้น อันนี้ฮะก็จากซีกทางนู้นมาแล้วนะครับเนี่ย ก็เต็มมันก็จะเยี่ยมมาขึ้นทางนี้ ก็จะมี ถั่วดาวอินคานะครับ ถั่วดาวอินคาแล้วก็มีฟัก อันนี้ก็คือ เสาวรส พันธุ์ไทยไทยนุงนะครับส่วน อันนั้นก็จะเป็นโคลัมเบียสีส้ม มะม่วงอะไรต่ออะไรนี่พวกน้ำหมักนะครับต่างๆนะครับนี่อุปกรณ์ที่เกี่ยวเรื่องการเกษตรนะครับ นี่นะครับน้ำก็จะไหลไปโน่นนะครับลง บ่อธนาคารน้ำใต้ดิน นั่นเงาะก็เหมือนกับระบบราก นี่นะครับ นั่นก็ไผ่เลี้ยงนะครับที่มีหน่อเยอะแยะนะครับนั่น อันนี้ก็มีพวกปุ๋ยเคมีปุ๋ยซีแล้วก็ น้ำหมักต่างๆนะครับ ผลไม้นั่นนะครับ มะม่วงก็มีร่องและรูนี่ก็ลิ้นฟ้าเพกานะครับ ดกครับดก ก็ เก็บไปบ้างแล้วแกก็จะลองไปทำน้ำหมักดูครับเนี่ยยังอ่อนนะครับ ผักติ้ว กล้วยนะครับนี่ อันนี้ก็ นี่ฮะถ่ายด้านในนะครับ นี่ก็ทางนี้ก็ มีแหนแดงก็น้ำเต็มนะฮะแหนแดง นี่นะครับ มีมะพร้าว นะครับ เป็นร่องน้ำตรงนี้ก็ขุดยกร่องก็ ก็สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ใช้รถ แทรกเตอร์ไถเนี่ยฮะทำยกร่องขึ้นมาตรงนู้นไม่ได้ยกร่องนะครับ ก็เห็นเห็นเห็นอยู่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ ดินน้ำลมไฟ นาไร่สวนผสมผสานนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ท่านได้ชมแล้วก็นะครับถ้าพอใจหรืออย่างไรถ้าเป็นประโยชน์หรือยังไงจะคอมเมนต์ มาใน ที่นั่นก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เทียนขาวๆนี่ก็ เห็ดโคนน้อยนะครับเห็ดโคนน้อย บานหมดแล้ว ขึ้นเต็มเลยนะครับตอนนี้นี่นี่ก็น้ำไหลลงมานี่เข้าในธนาคารน้ำเต็มนี่ก็ไหลลงไปในบ่อนู่นนะครับ นี่ก็เป็นมะขามยักษ์นะครับ ครับก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมนะครับ ดินน้ำลมไฟ นาไร่สวนผสมผสานครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ ตรงบริเวณนี้นะครับที่ที่เห็น เป็นท่อสูงๆยาวขึ้นมานะครับนั่นคือท่อหายใจ หรือท่อที่สำหรับ อา อากาศออกแล้วก็ดันลงไปฮะ ของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับนั่น ช่วงที่ตอนที่ผมถ่ายตอนนั้นน้ำเจิ่งถึงนี่เลยนะเจิ่งนี่เลยนะครับ ฝนตกทั้งหมดประมาณสามสิบหกชั่วโมงฮะตั้งแต่ วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตีหนึ่งแล้วมาหยุดเอาตอนประมาณ บ่ายสองโมงของวันที่ยี่สิบห้านะครับ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ รวมแล้วก็ประมาณสามสิบหกชั่วโมงนะครับน้ำไม่เจิ่งเลยนะเจิ่งถึงนี่ ที่ผมมาถ่ายตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาเศษนะครับ จากฝนตกนะครับหยุดแล้ว ก็ประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับ เพราะว่า ทำไว้สองปีแล้วก็อาจจะมีตันบ้างอะไรบ้างนะฮะแห้งเลยครับนี่นะครับจากที่น้ำเจิ่งนองขนาดนี้นะฮะแห้งเลยเนี่ยนะครับ แห้งเลยก็ยังเหลือบริเวณตรง ปากบ่อนิดหน่อยนะครับมันก็จะค่อยๆซึมก็นั่นลงไปนะครับ นี่นะครับคือประโยชน์ของธนาคารน้ำใต้ดินเก็บกักน้ำแล้วก็ ให้น้ำเนี่ย ลงไปไม่ให้ขังอยู่นานไม่ได้ไม่เกิดยุงด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงนู้นก็เช่นเดียวกันนะครับนั่นแห้งเลยครับเห็นนะครับ นะฮะที่มีท่ออยู่นะครับนั่นเช่นเดียวกันนะครับ ธนาคารน้ำใต้ดินครับ